สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่วัดปู่ 38 เนาะครับท่านผู้ชม ที่มาตามเลขปู่ 38 ปู่ก็จับให้ 53 ก็บ่เข้าเนาะ ปู่ไปตัดอันเลข 45 ออกเนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็ลงคลิปไปอยู่ ว่าเลขปู่ 54 ปู่ตัดออกก็ลงคลิปให้ แล้วแต่ผู้มัก มักก็ตาม บ่มักก็ มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ บอกอยู่ครับเนาะ เลขตัวปู่ตัดออก เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมนำกันเนาะครับเนาะ ปู่เขตัวใด แต่ว่าเลขวิ่งนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่พลาดเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมกันเนาะครับเนาะ เอ้า ปู่ งวดมื้อหนึ่งหั่นเอาอันสมุดเก่าผมบ่ได้เอามา ผมอ่านสองเที่ย ผมเฮ็ดคลิปสองเที่ยเด้ปู่ อันที่ว่าอันเลขปู่อันตัดออกอัน 54 นั่น ผมบ่ได้เอาสมุดเก่ามา ผมบ่ได้เอาถิ่มเด้
แม่นลักทิพย์ลัง
บ่ ปู่ อันนั้นแหม อันงวดก่อนนั่น
เออ แม่น
อันใส่ปู่ อันตัวงวดก่อนนั่นแหม
ฮะ
เลขปู่เขาวิอันซุมปู่ตัดออกนั่นแหม
โอ้ย นั่นแหละ นี่
อันผมก็ยังเขียนไปลงอยู่ที่ปู่ อันตัวนั้นเด้ สันปู่ ตัวงวดก่อนนั่นเด้ ตัวอยู่ไส
มีคน อยู่หั่นล่ะ มีคนละ
ตัวงวดก่อนที่ว่าปู่ตัดออก ผมยังลงอยู่เด้ บ่แม่นชุดนี้เด้ปู่
บ่ อันนี้จะเห็นหมด
อันชุดหนึ่งมันสิมีอัน
โอ้ ชุดแต่ก่อน ชุดแต่เก่า
บ่ ปู่ งวดวันที่ 1 หนึ่งหั่น
โอ้ มีอยู่
ผมลงอยู่เด้
เนี่ย งวดนี้มีคือ หลักสิบบ่มี
เลข 54
เพลงไว้อยู่ เมื่อปีก็ยังว่าเบิ่นหลักสิบมัน
ครับ
หลักสิบล่าง ตลอดเลย หลักสิบล่าง บ่มีหันบ่ถือก็ยังบอกให้ฟัง
เอาแต่ว่าหารมาหลักหน่วยที่ปู่งวดหนึ่งหั่น
เอาแล้วไว้
ว่าหลักหน่วย
หลักสิบเนาะ เมื่อวานหลักสิบหารมันสิมาอยู่หลักหน่วย ก็ยังว่า 35 ก็ยังว่าอยู่ 35 45 95 ก็ยังว่า
35 45
95
แต่ว่านั่น อันปู่ให้วิ่งหาล่างทั้งบนเรื่องงวดหนึ่งหั่น แต่ว่าเลขมันนั่น แต่ว่ามันเข้าตารางเลขวิ่ง แต่ว่าเลขบน 54 แม่ โอ้ เลขล่างอันนั่นแม่ปู่ 54 แม่ปู่ให้แม่ อันที่ว่าปู่บ่มัก
เออ นั่น
อันปู่บ่มักอัน 54 อันปู่ตัดออกอะ อันผมก็ยังลงอยู่เด้
ถืกจังหน่อยบ่ล่ะ
บ่ครับ โอ้ บ่ถืกแล้วครับ เอาปู่เขียนนะครับ เพราะว่าอัน
เอาของคือเก่านี่แหละ เขียนก็ได้
ก็สูตรนี้เดินดีเนาะปู่เนาะ
โอ้ ก็ยังว่ากันเลขล่างเฉพาะ ยังว่าเลขหลักสิบมัน นี่ว่ากันบ่มีหันแล้วซาโลด คนก็ยังบอกเลย
โอ้ ครับ ในไพ่สามตัวนี่มันต้องมาตัวหนึ่งแม่นบ่ปู่
เว้ย หลัก 10 ตัวหนึ่งอยู่หั่นแล้ว
โอ้ หลัก 10
หลัก 10 ล่างก็ยังว่าเฉพาะ
ครับ โอ้ หลัก 10 หลัก 10 ล่าง หลัก 10 ล่างเนาะครับเนาะ
หลัก 10 ล่าง
หลัก 10 ล่างมันสิมาตลอด บ่เคยพลาดเนาะปู่เนาะ
บ่พลาดจักเทื่อ
โอ้ คันแม่นเล่นเลขวิ่งนี่บ่พลาดจักงวดเนาะปู่เนาะ เลขวิ่ง เอางวดนี้ปู่คือยังได้เฮ็ดเร็วถึงงวดนี้ คู่งวด
เร็ว คู่เทียนแหล้วเนาะ คนบ่มาสิ
บ่ คู่งวดคือยังอันรอตั้ง 4-5 มื้อ งวดนี้
บ่เฮ็ดเนาะ
อันงวดนี้ปู่เฮ็ดเร็ว งวดมันปู่ได้ตัวใด ปู่ได้ 54 บ่ครับ
ถืก 45 เนี่ย
ถืก 45 เอาปู่ อันปู่คือตัดออกซั่น
ตัดออกยังว่าเอาไว้ซื่อยังว่า
อันบาดนี้ก็บาดนี้
35 มัก 35 แฮงเลยยังว่าอยู่
แม่น กับปู่ให้ 35 ล่าง 35 ล่าง 5 บนนะ แต่ว่าอันปู่ตัดออกแล้ว ปู่คือเอากลับขึ้นมาเล่นอีก
เอา ยันมาเนาะ
กันไว้ติครับ
กันไว้
โอ้ ครับ
นั่นแหละ กัน
บ่ ที่แรกกันผมก็ถามปู่ได้ว่าปู่ตัดออก
โอ้ย ว่าเอาไว้อยู่ดอกว่า ที่แรกว่าสิบ่ล่ะ บ้าบ่
กันไว้ก็น่าติครับ
ทรัพย์สินมันดูปัน มันจังสิออกเลยล่ะ ซั่นดอกว่าทรัพย์สินมา โอ้ ครับ มาเปลี่ยนโพดนะ มันสิเลยออกเลขทรัพย์สินวิ่งลักอยู่เนาะ 45 ซั่นดอก <laughs> แม่นอีหลีหั่น
ผมไปซื้ออันเลข 53 มาให้ไอ้สาย อันเพิ่นฝากไปซื้อ ซื้อเลข 53 ตัวเดียว บาดนี้เพิ่นเอามาอันซื้อมาให้แล้ว ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเพิ่นก็มาแปะเว้าความฝันสู่ฟัง ว่าได้จูดบั้งไฟ บั้งไฟขึ้นริ้วๆ
หนึ่งบ่มักอยู่ หนึ่งบ่มักอยู่ บัดละสิบมัน
อันใดบ่ปู่
หนึ่งบ่มักอยู่ล่ะ มักแต่ 0 กับ 6 เท่านั้น
โอ้
หลักสิบล่างมัน
โอ้ งวดนี้
ว่าหนึ่งมันรู้แล้ว
โอ้ หนึ่งปู่บ่เอาเล่นบ่ครับ
เออ หนึ่ง
ปู่ตัดออกเล่นบ่ครับ
หนึ่งมันรู้แล้ว เอาแต่
โอ้ อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งหลักหน่วยเนาะครับเนาะ หนึ่งหลักหน่วยปู่บ่เอาเลยบ่ครับ
บ่ มัน
บ่มาเลยบ่ครับ
มาดูโพดไง
โอ้ โอ้ มันมาดู เอางวดบางหนึ่งมันบ่มาเด้ งวดบางหนึ่งมันบ่มาเด้ปู่
ฮะ
งวดบางหนึ่งบ่มีหนึ่ง
บ่มาแล้ว บาท <laughs> บาทจักเทื่อสองเทื่อนี่ มาก็ไปใช้ 17 แล้วคันมา
ครับ
อันชื่อว่า 17 อ่ะ
เอาอันปู่ อันบนนี่ 374 ตัวอัน 74 ก็เป็นบนแม่นบ่ปู่ ตัว 74 นี่
เออ
74 เป็นบน อันล่างนี่อัน 64 67 04 07
เออ นั่นแหละ
อ๋อ ครับ เอาปู่วิ่งได้บัดนี้
วิ่ง
เอาปู่คือบ่วิ่งตัวไหนซั่น แต่ว่าเลขวิ่งปู่นี่ แน่นอนบ่พลาดเลย วิ่ง 5 5 ตัวเดียวเนาะ แม่นบ่ปู่ 5 ตัวเดียวบ่พลาดเลย
วิ่ง 0 นี่เลย
อัน 0 นี่วิ่ง 0 ล่างบ่ปู่
เออ วิ่ง 0 ล่าง รองคือ 7 นี่แหละ
ครับ บาดนี้บนนี่ปู่บนวิ่งเลยครับ บนวิ่ง 7 หรือ 3 ครับ วิ่ง 4 บ่ครับ
บนนี่
ก็ 4 หลักหน่วย
มัก 7 คือเก่าอยู่
อ๋อ ปู่ยังมัก 7 อีก
เลขมันมัก 7 อยู่เด้
ครับ
คนที่ตัดทิ้งเบิดนั่นวะ คน 70 70 74 นี่แหละ เลขบนวะ มักวะ แต่มัก 74 แฮงกว่า
โอ้ ครับ
นี่แหละ วิ่ง 0 เนี่ย มันเข้าแล้ว เลขอันหลักสิบมัน 6 กับ 0 ครับ หาใส่รถ
โอ้ ปู่ แน่นอน โอ้ ปู่ อันงวดนี้ให้วิ่งล่างอย่างตัวเดียว
เออ นี่ 0 นี่ 04 07
โอ้ ครับ
ตัวนี้ละ นี่ละ 04 กับ 07 เนี่ย
อ่ะ 0 นี่วิ่งล่างเนาะปู่เนาะ
เออ
0 นี่วิ่งล่างเนาะครับท่านผู้ชม บนนี่มี 3 7 4 กับ 74 อัน 73 กับ 43 นี่เดี๋ยวปู่บ่ได้บ่
บ่
ไม่แล้วแต่ผู้มักบ่ปู่
แต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มัก คันมักก็ตัดเล่นได้เนาะปู่เนาะ
แค่นั้นแหละ
ครับ เลขก็บ่หลายคู่เนาะปู่เนาะ เลขบ่หลาย
คันสิบอกเขาเจ้าเอากัน เดี๋ยวใส่หลักสิบเลย บ่มีอยู่นี่บ่ถืก
เอาตัวใดปู่ไปเป็นหลักสิบ
นี่แล้ว ชุดนี้แหละ
เอาตัว 0 กับ 6 เลยบ่ครับ
นี่
อัน 0 กับ 6 นี่จับไปใส่หลักสิบได้เลยบ่ครับ
หลักสิบเลย ล่างอย่างเดียวเลย
ล่างอย่างเดียวติครับ
เออ นั่น เฮ็ดบ่หมุน เฮ็ดบ่หั่น
ครับ
มันจะเที่ยวบ่หั่น
ครับ
ออกมาพอบ่เลย เฮ็ดบ่หั่น ออกมาพอบ่เลย สี่
ครับ
โอ้
อันนี้หลักสิบกับหลักร้อยนี่ หาตัวมาใส่แล้วเนาะครับเนาะ
เออ สามตัวมันหลักสิบเบิดแล้วนี่
ครับ บ่ อันนี้หนึ่งบ่เอาเนาะครับเนาะ อันนี้เอาไปเป็นหลักสิบได้เนาะครับปู่
นั่นแหละ
ครับ แต่ว่าปู่จับคู่ให้กัน ก็มี 64 67 คัน 0 กับ 04 07 เนาะปู่เนาะ ให้ท่านผู้ชมโชคหมาน
ซุมเขาเจ้าเบิ่งแต่หลักสิบเขาเจ้าก็ถืกอะ เขาเจ้าเอาตัวบ่มีมาใส่
โอ้ เขาเจ้าเอา
หลายคนแหละโทรมาบอก โทรมา อยากได้หลักสิบปู่นะว่าซั่น อันชุดแดงๆ
โอ้ อยาก โอ้ ซุมแดงๆ ติ
เออ นี่ เขาเห็นแล้วเขาเอาตัวบ่มีมาใส่
ครับ
เขาก็ถืกอะ เห็นบ่หั่นนั่น ถืกสี่ เห็นบ่ เห็นบ่
ครับ ครับ
เห็นบ่หั่น
จนขี้คร้านรับโทษติปู่
โอ้ <laughs>
โอ้ย
ตายเปิดขึ้นสิเต็มมับเนี่ย
โอ้ยปู่
ใส่ก็ใส่นั่นแหละ เขาเจ้ามักนี่
เอ้า คือบ่ได้ลงเบอร์โทรปู่
ยักแหละ
คือฮู้จัก
เห็นเลขโทร เห็นนั่นแหละ เลขโทร หลายคนนี่เห็นเลขโทรมา
เห็นเลขโทรปู่ติ
นี่แหละ เห็นเลขโทร
โอ้ จนบ่มีเวลาจน
โอ้ย มื้อเลขสิออก
มื้อเลขสิออกนำเน้นบ่ปู่
จักใส่ก็ใส่เด้อ โอ้ย หลาย
โอ้
บักยังอันไทยอุดรก็ซื้อให้ มันถืก
ไทยอุดรติ
14 เนี่ย มันก็เอาเงินมาให้มื้อเช้านี่ มันก็ซื้อให้น่ะ
เขาเจ้าเอาเงินมาถวายปู่ เขาเจ้ามาฮอดวัดบ่ครับ
มาฮอดวัดพุ้นน่ะ
เอ้า เขาเจ้าบ่ได้โอน เขาเจ้าบ่ได้โอนเข้ามาบ่ปู่
ฮะ
เขาเจ้าบ่ได้โอนเข้าบัญชีปู่บ่
บ่ เพิ่นเอามาฮอด เพิ่นมาเอาเลข เพิ่นก็ไปซื้อ
โอ้ เพราะว่าหมายเลขปู่ก็ลงบัญชีอยู่ ก็ลง
นั่นแหละ เพิ่นอยากเห็น
โอ้ เพิ่นอยากเห็น เพิ่นอยากมา
เออ เพิ่นอยากมา
โอ้ เพิ่นเอาเงินมาถวายปู่เด้อครับ
นั่นแหละ
มาจากอุดรบ่ครับ
มาจากอุดร
โอ้ ครับ
มา
โอ้ เพิ่นอยาก เอา คือฮู้ปู่ คือถามทางบ่ปู่
ถามทางมา
อ๋อ ครับ
จะไปให้เห็นว่าซั่น แต่หากก่อนพุ่น
โอ้ อยากเห็นติครับ
เออ เห็นก็มาบอก เอาตัวคนบ่มักแหละ 14 แล้ว 14
โอ้ ครับ อันงวด 14 เห็นบ่ครับ
นั่นแหละ
เอา แสดงว่าเพิ่นมาสองเที่ยตัวซั่น
สองเที่ยเลย
โอ้ มาสองเที่ยแล้ว กลับมามื้อนี้
เออ นั่น
โอ้ ครับ
มา
โอ้ อยากมาให้เห็น บ่ต้องโอนบัญชี บ่โอนเลย อันอยากมาเห็นวัดปู่เนาะ
เนี่ย มา
ครับ
นั่นก็ไปมักหลักสิบล่างนี่ก็หาเอาใส่เอาเลย
ครับ
สามตัว กันว่าบ่มักหนึ่งก็ตัดทิ้ง มันหลักสิบล่างอยู่แล้วอยู่นี่ สามตัวบ่ผิดจักเทื่อ
โอ้ หลักสิบบ่ผิดจักเทื่อติครับ
สามตัว
โอ้ แคปหน้าจอไว้เนาะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทาง โอ้ นี่ปู่ว่าอันกันหลักสิบ เอาไปเฮ็ดหลักสิบได้เนาะปู่เนาะ บ่ผิดจักเทื่อ
บ่ทันผิดจักงวด เห็นบ่
อ๋อ
เห็นบ่ 601
ครับ
15 เนี่ย เห็นบ่ 590 เนี่ย 97 เนี่ย
ครับ บ่ผิด
หลักสิบล่างบ่ผิด
หลักสิบบ่ผิดจักเทื่อเนาะปู่เนาะ
หลักสิบล่าง เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าไปเอา
โอ้ เขาเจ้าจนว่าเอาตัวหนังสือแดงๆ ติปู่
<laughs> ถึงสีแดง
เอาตัวหนังสือแดงหน้ามาเบิ่งติปู่
เขาเจ้าตัวบ่มีมาใส่บัด
โอ้ ครับ
นี่มันหลักสิบอยู่แล้ว
โอ้
นั่นเขาถือหลายก็ตามมัน เขาว่า
ครับ โอ้ แม่นอยู่ ปู่ก็บอกอยู่ว่าเอาไปเป็นหลักสิบ
นั่นเดียว ปู่ก็ ตัวบ่มีมาใส่บัด เห็นบ่
ครับ ไปหามาใส่
นั่น เห็นบ่
ครับ
ออกมาถือคู่งวด
ครับ
นั่น เห็นบ่ ออกมาเหมือนกัน
ครับ ปู่ก็เว้าคัก ก็บอกคักอยู่ <laughs> มันเป็นเลขหลักสิบ หามาใส่เนาะปู่เนาะ ครับ ครับ บอกท่านผู้ชมเพิ่นเข้าใจอยู่ดอกติ
เห็นเบิดดิ เห็นเบิดดิ อยู่นอกก็เห็นดิ
ครับ เห็นหมดแล้วครับ
ผู้แม่ญิงเพิ่นมาโทรมาเอามื้อเช้า โอ้ย โทรมาเห็น
เอา เพิ่นอยู่ประเทศใดปู่
อยู่ไสแล้วมื้อเช้า
แต่ว่าเพิ่นอยู่ประเทศนอกกันบ่ครับ
เพิ่นว่าอยากเห็นปู่ บ่อยากเอาคลิปมัน บ่นั่นเห็นนั่นพ่อ เพิ่นเฮ็ดมาพร้อม <laughs> มาโทรมาเอาแล้ว นี่ล่ะ นี่ซุมนี่ล่ะ
โอ้ ครับ เพิ่นโทร โอ้ เพิ่นโทรมาแล้วเอาเลยติครับ
นี่โทรมา โทรมา คนซุมนี่ล่ะ
ครับ
หลายคนอยู่ซุม
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
ไผอยากได้ก็เอา ไผบ่มัก
ครับ
ไผมักหนึ่งตัดทิ้ง บ่มักว่ามาอยู่ เอาแต่สุ 6 กับ 0 นี่ละคิดลัง
ครับ งวดวันที่ 16 มิถุนาเนี่ย ท่านผู้ชมรวยๆ เฮงๆ นะครับเด้อ ถืกหวยรวยเบอร์ โชคหมานสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ
เจ้าเห็น
คลิปนี้สวัสดีครับ
เจ้าเห็นหลาย
ครับ
คันเฮ็ด